ทำไมวันพิเศษมนุษย์ถึงอยากอยู่กับคนสำคัญ สุนัขจิ้งจอกเคยพูดกับเจ้าชายน้อยว่า มันเป็นสิ่งซึ่งวันหนึ่งมีความหมายต่างจากวันอื่นๆ เวลาหนึ่งมีความหมายเป็นพิเศษจากเวลาอื่นๆ ถ้าทุกวันเหมือนกันหมด มันก็จะไม่มีวันหยุดพักผ่อนหรือวันที่ประทับใจเลย ในแต่ละปีนะครับ มันมีจำนวนวันที่มันเยอะมากๆเลยนะครับ หากที่จะทำให้เราเนี่ยจดจำทุกช่วงเวลาของปีเนี่ยก็คงจะไม่ไหว มนุษย์อยากจะจำแค่ช่วงเวลาที่มันพิเศษจริงๆเท่านั้นนะครับ และช่วงเวลาที่พิเศษที่เราอยากจะจำก็คือช่วงเวลาที่เรามีคนสำคัญอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ เราอยากจะอยู่กับเขาในวันที่เป็นวันพิเศษ จริงอยู่ที่การอยู่กับคนสำคัญในวันธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษได้ แต่มนุษย์เราเนี่ยก็อยากมีเรื่องราวที่เราอยากจะจดจำเป็นเรื่องราวที่ไม่ว่าเราจะผ่านไปสักกี่ปี เราก็อยากจะจดจำเรื่องราวแบบนี้เอาไว้นะครับ การมีวันพิเศษก็ถือเป็นโอกาสในการสร้างความทรงจำนั้นให้มันเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะมีความทรงจำแบบนั้นขึ้นมาได้นะครับ เราต้องสร้างความทรงจำแบบนั้นนะให้มันเกิดขึ้นให้ได้เสียก่อนนะครับ เราถึงหาโอกาสในการสร้างมัน โดยการที่ไปอยู่กับคนที่สำคัญในวันพิเศษเหล่านั้นนะครับ แล้ววันเหล่านั้นน่ะเรามักจะทำอะไรที่ก่อให้เกิดความรู้สึกที่สุดขึ้นมานะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะจดจำช่วงอารมณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นดีใจที่สุด ซึ้งใจที่สุด เศร้าใจที่สุด หรือแม้แต่โกรธที่สุดนะครับ เรามักจะจำช่วงเวลาแบบนั้นได้เสมอเลยนะครับ แน่นอนนะครับ เรื่องราวที่เราจำได้นั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีทุกเรื่องนะครับ แต่การที่เราได้อยู่กับคนสำคัญในวันที่พิเศษนะครับ ก็อาจจะเพิ่มเรื่องที่ดีได้ในลิ้นชักแห่งความทรงจำของเรานั่นเองนะครับ การได้เชิญชวนใครสักคนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของเรานะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ใครก็ได้นะครับ เพื่อที่จะบ่งบอกให้เขารู้ว่าเขาสำคัญกับเรา แล้วก็การที่เราได้แลกเปลี่ยนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะครับ มันดีนะครับ การที่เราได้เป็นคนสำคัญของกันและกันนะครับ ที่ไม่ได้เป็นคนสำคัญของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว และผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ วันพิเศษเราก็อยากจะอยู่กับคนสำคัญ และคนสำคัญมันไม่ใช่ใครก็ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ